เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิไปรู้ด้วยว่าจะทำอะไร อะไร มึงดูข้างหลังก็ทำดิ
แกทำอะไร
แกจะไปทางไหน ไม่รู้กูหลงอยู่ คนละเรื่องเลยจัด
พอแล้ว มันไปจีบเด็กคนนู้นคนนี้คนนั้นน่ะ
อืม
เออเฮียอะไรพอส
และ เฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
เออกูจะพูดก็พูดไม่ได้เนี่ย ไป
ไปทางนู้น
ไป
ใช้เหี้ยอะไร
ชิวชิว
อ้าว โอ้ยโอ้ย
กี่ต้องโดน
อ้า
โอ้ยดูเสียงเว็บมันดิอ้าว กูจำได้นะตอนที่อยู่คลองหลอดอะบอกมันบอกว่าแล้วนะบอกอุ้ยวันนี้เงียบจัง
เออใช่ใช่ใช่แม่เปิ้ลบอกแม่เปิ้ลบอก
มันพูดมันพูด จำได้
ไม่ได้อ่านคลิปไปด้วยแหละ
ไม่ใช่ ไม่ได้ไม่ได้พูดพูดผิด
แล้วแบบ คนรอบข้างมองกันทั้งตลาดเลยจ้า มองทั้งของหลอด
ไปดิแม่เมียป้าเลย
ไม่ได้พูด ไม่ได้พูดอย่าไปเชื่อมันได้ยินเต็มสองหู
ของไอ้เหี้ย กูได้ยิน
มีพยานถึงสองคน
นี่อุ้ยวัยรุ่นเต็มเลยนะมึงแต่แต่
เออ
โอ้ยวันนี้เงียบจัง
ตอนกลางคืนตอนจะกลับแล้วอ่ะ ตอนที่ไปกินขนมจีนเสร็จใช่ปะ
แล้วมันจริงๆมันพูดว่าอะไร เงียบจัง
เซียนเงียนเซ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 ียนจัง